เอาละครับข่าวหน้าฟีดอันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องกาแฟนะครับแชร์ประสบการณ์3ข้อทำร้านกาแฟยังไงให้เจ๊งโซเชียลอึ้งอยู่รอดได้ยังไงมา7ปีนะครับแต่ปัจจุบันเจ้าของร้านเนี่ย ก็ทำร้านใหม่นะและประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งร้านเก่าเนี่ยอยู่รอดได้7ปีจนคนฟังแล้วแบบว่า โอ้ไม่เจ๊งยังไงไหวรอดได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วนะครับซึ่ง7ปีก่อนเนี่ยร้านนี้ชื่อร้าน 69 Cafe นะครับ3ข้อคือ1ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องการจับเครื่องทำกาแฟมาก่อน อันนี้บางคนแบบผู้ประกอบการรายใหม่อาจจะ เหมือนกันอันนี้อาจจะไม่เป็นไรนะครับอาจจะเป็นแบบเรื่องทั่วไป common สามารถเรียนรู้กันได้นะครับข้อ2คือ ไม่เคยดื่มกาแฟมาก่อนและไม่รู้ว่าอะไรอร่อยเอ๊ะฟังข้อนี้ปุ๊บเฮ้ย ยังไงวะแล้ว คนไม่กินแล้วมาขายได้ยังไงใช่ไหมคนก็สงสัยข้อนี้มีคนมาคอมเมนต์ในโซเชียลเยอะมากนะครับแล้วข้อ3ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำร้านกาแฟมาก่อน ร้านไม่มีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนไม่มีการจัดการที่เป็นระบบ เดี๋ยวอันนี้ผมมาขยายความเล่าให้ฟังในทีหลังนะครับเรื่องข้อ3นะ ชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นมากมายนะหลายคนอึ้งในปัญหาที่เจ้าของร้านเจอมาโดยเฉพาะข้อ2ไม่เคยดื่มกาแฟมาก่อนแต่ยังกล้าเปิดร้านกาแฟ อยู่ได้ถึง7ปีถือว่าเจ๋งมากนะครับผม ประสบการณ์สอนให้เราเรียนรู้และก้าวต่อไปไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดพร้อมให้กำลังใจเจ้าของร้านที่ผ่านมาได้เพราะกาแฟไม่ใช่แค่ความชอบและความฝันมันต้องเข้าใจในตัวธุรกิจด้วยนะครับก็มีคนอวยพรเยอะขอให้ต่อไปปังนะครับ เรื่องอย่างเดียวคือความกล้าก็แซวกันคอมเมนต์นะฮะผมขอย้อนความนิดนึงนะฮะด้วยความที่ที่บ้านผมเนี่ยก็เคยทำช่วงร้านกาแฟตั้งแต่สมัยที่แบบมันเริ่มบูมใหม่ๆในประเทศไทยเพื่ออาจจะก่อนช่วงนั้นด้วยประมาณปี 2504 ประมาณช่วงไม่เกิน46 43 46หรืออาจจะเร็วอาจจะก่อนหน้านี้นะครับ คือสมัยนั้นเนี่ยในความคิดของผู้ใหญ่รุ่นโบราณนะครับคิดว่า ร้านกาแฟร้านชาเนี่ยเป็นสถานที่ที่แบบว่ามาพบปะมานัดเจอมาสังสรรค์นะครับไม่ได้เหมือนธุรกิจกาแฟในสมัยนี้นะครับซึ่งถ้าพูดถึงร้านกาแฟในสมัยเนี่ยเราก็จะเห็นแบบพวกมีคอนเซปต์ร้านมีธีมอย่างร้านนี้ร้านหมีร้านนี้ร้านคอนเซปต์เป็นวัวร้านนี้คอนเซปต์แบบอาราเบียน คือแต่ละร้านเนี่ยก็จะเริ่มมีคอนเซปต์หรือเริ่มมีธีมของร้านที่ทำให้ทุกคนสามารถจดจำได้ นะครับจริงๆมันเกี่ยวกับกาแฟไหมมันไม่เกี่ยวแต่ว่ามันเป็นการที่ทำให้ คนที่มากินเนี่ยสามารถจดจำแบรนด์ได้ประทับใจและกลับมาซื้อซ้ำหรือบอกให้คนอื่นๆฟังได้นะครับ คือถ้าร้านไม่มีเอกลักษณ์อะไรโดดเด่นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเอาไว้เล่าไว้ประชาสัมพันธ์ไว้โปรโมทคนอื่นถ้าบอกเอ้ยกาแฟอร่อยเฉยๆจบไหมจบกาแฟอร่อยมันมีหลายที่ไม่จำเป็นต้องเป็นที่เดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคอนเซปต์ร้านด้วยอะไรด้วยมันเป็นสิ่งที่หาที่ร้านอื่นไม่ได้เขาก็ต้องมาที่ร้านใช่ไหมฮะนี่ก็คือเรื่องคอนเซปต์นะครับโอเคเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มาดูอีกข่าวหน้าฟีดของกาแฟเหมือนกันนะครับแบ่งปันกุญแจความสำเร็จนะของแบรนด์กาแฟที่ชื่อว่า ดีโอโรนะครับผมทำบริเวณร้านกาแฟนะครับก็มีข้อแนะนำนะครับเขาบอกว่าสามารถต่อสู้ได้ในช่วงที่มีการผุดของร้านกาแฟมากมายถึงมูลค่าตลาด 17,000 ล้านบาทซึ่งอยู่มาได้ถึง17 ปีแล้วก็แข็งแรงแข่งขันอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ก็ยังมั่นคงนะข้อ1เขาบอกว่าร้านกาแฟดีราคาต้องจับต้องได้นะครับของดีไม่จำเป็นต้องราคาแพงแต่เป็น premium economy คือจุดยืนที่แบรนด์ยึดถือนะฮะ ของเจ๋งด้วยคนก็เข้าถึงได้ในราคาที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้คอกาแฟทั้งหลายได้ลิ้มลองและเกิดการซื้อซ้ำถ้าแพงก็ดื่มทุกวันไม่ได้นะครับ ทั้งที่เป็นเครื่องดื่มที่ทุกคนดื่มทุกวันข้อ2กาแฟละมุนบรรยากาศต้องละไมนะครับหมดยุคการดื่มกาแฟแค่หวังคาเฟอีนอีกต่อไป รสชาติเมล็ดกาแฟอย่างเดียวก็ไม่พอแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ชงกาแฟให้อร่อยแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกดีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับร้านกาแฟเลยต้องปรับสถานที่ให้มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครหรือรู้สึกผ่อนคลายจึงเป็นที่มาของ Dioro นะครับใครเคยไป Dioro ก็แบบว่าร้านจะบรรยากาศ relax relax นะฮะผมเคยเข้าไปกินก็แบบว่า มันน่านั่งพักนั่งแบบชิลๆนะครับ นะฮะบรรยากาศน่านั่งดูสบายมีสีสัน ดีแก้วดีไซน์สวยมานี้นะครับดึงดูดให้เดินออกไปเต็มด้วยรอยยิ้มให้กลับมาใช้ที่นี่อีกครั้งนะครับผมและข้อ3ชงด้วยใจบริการด้วยความรักนะครับเริ่มตั้งแต่เอาใจใส่ในการคัดคุณภาพเมล็ดกาแฟต่อเมล็ดรวมถึงวัตถุดิบส่วนผสม วิธีการทำขั้นตอนการปรุงจนไปถึงการบริการถ้าหากเราทำด้วยความรักรักในกาแฟรักในร้านของเรารักลูกค้าสุดท้ายลูกค้าก็จะรักร้านของเรานะครับจึงไม่แปลกใจที่ทำให้แบรนด์ Dioro เติบโตมา 17 ปีและมีแฟนพันธุ์แท้มากมายแวะเวียนเข้าร้านทุกวันนะฮะ ข้อ 4 ปรับตัวให้เร็วเพื่อเข้ากับคอกาแฟที่เปลี่ยนไปพฤติกรรมคนเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนที่ซื้อกลับแต่เป็นใช้เวลาในร้านกาแฟมากขึ้นนั่งดื่มและนั่งชิลๆเป็นกิจกรรมยามว่างของใครหลายๆคนรวมถึงสะท้อนบ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์ของคนคนนั้นด้วยดังนั้นการเข้าไปอยู่ใกล้กับกลุ่มเป้าหมายที่สุดจึงกลายเป็นพื้นที่ที่จะครองใจพวกเขาได้มากขึ้นด้วย ทำให้ Dioro เนี่ยเตรียมเพิ่มสาขาจาก 114 สาขาเป็น 300 สาขาในอีก 3 ปีข้างหน้าเพื่อใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้นนะครับผมและให้เป็นพื้นที่ที่เข้าถึงได้กว้างขึ้นทั้งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยและแหล่งชุมชนนะครับผม และนี่คือ 4 เคล็ดลับการเติบโตธุรกิจกาแฟ ของ Dioro นะครับก็เขาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงท่ามกลางสงครามการตลาดที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดชนิดที่ก้าวผิดก็ม้วนเสื่อปิดร้านได้ภายในไม่กี่เดือนเลยทีเดียวนะครับผม